ลูกขาดความรับผิดชอบ ออกนอกลู่นอกทาง ดึงกลับมาได้ไหม บอกได้เลยว่าในฐานะที่ครูทำแคมป์เด็กมาทำมาเกือบ 10 กว่าปีนะคะทำแคมป์ผู้นำเด็กด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดึงมาได้ทุกบ้าน ดึงมาได้ทั้งครอบครัว เพียงแต่พ่อแม่รู้สิ่งนี้เท่านั้นค่ะ คือวันนี้ลูกคุณจะติดเกม หนีออกจากบ้าน ออกนอกลู่นอกทาง ไม่เชื่อฟังคุณอีกต่อไปนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่จะเรียกพวกเขากลับมาได้ก็คือคำว่า สายสัมพันธ์ค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ดึงกลับมาง่ายที่สุดนะคะก็คือลูกที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปี ยิ่งเล่นกันแบบกอดกันได้สัมผัสกันและกัน หรือว่าลูกเล่นบนตัวเราเนี่ยยิ่งแบบต้องเล่นแบบนั้นเลยนะคะครูก็จะมีห้องเรียนพ่อแม่ค่ะที่ครูจะสอนวิธีการเล่นกับลูกยังไงนะคะ ให้ลูกกลับมารักเรา แต่ถ้าเกิดว่าลูกคุณพ่อคุณแม่เกินละ 11 12 13 เนี้ยในแคมป์ครูจะมีห้องเรียนพ่อแม่ที่จะแถมให้พ่อแม่อยู่ละ เวลาที่เขาจบจากแคมป์ของครูใช่ไหมคะเขาเริ่มมีเป้าหมายละ แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนไป ครูจะสอนวิธีการพูดยังไงให้ได้ใจลูก ครูรับประกันเลยค่ะว่าถ้าวันนี้เราสามารถที่จะ connect เชื่อมโยงสายสัมพันธ์กับลูกได้นะคะ เข้าใจเขาจริงๆจากหัวใจ ยอมรับในคนที่เขาเป็น และยอมรับในคนที่เขาไม่ได้เป็นค่ะ บอกเลยค่ะว่าทุกปัญหาจะมีทางแก้แน่นอน